ปัญหา ไอ พี เกิดจากอะไร โอ้โหเชี่ยแย่แล้วกูจบนิเทศมาดิกูไม่ได้จบคอมด้วยสัตว์มึงถามคนที่จบคอมแล้วกันกูก็ไม่รู้ <laughs> โอ้โหกูจบนิเทศดิหนุ่มแม่กูจะรู้ไหมเนี่ย <laughs> มึงอย่าถามคำถามวิชาการกับกูเยอะเลยถ้ากูถ้ากูฉลาดนะถ้ากูวิชาการเก่งกูก็คงไม่เป็นไม่ไปเป็นสตรีมเมอร์หรอกนะตอนเนี้ยอืม กูคงไปทำงานอย่างอื่นแหละ มาครับผม Demo กับด่าน Demo ทรึงทรึงทรึงทึงทึงทรึงทึงทึงทรึงทึงทึง เจอเลย เจอเลย เจอเลยก็ไล่เลย ไล่เลยแล้วไปไหนแล้ว แล้วก็หายไปเลยเฮ้ยวิ่งไปนู่นครับ พี่เบ้นกับจานเจใครเจ้าชู้กว่าอ้าวก็ดูคลิปช็อตในช่องผมก็จะรู้ว่าใครเจ้าชู้กว่า จำสแกร์ป่ะเพื่อนไม่มีเสียงหัวใจ เฮ้ย บูนเหรอ เจอ สเต็ปทีซิตี้ ผมคิดถึงด่านนี้ชิบหายเลยไม่ได้เล่นนานมากครับ ถึงแม้ว่าด่านมันจะไม่ค่อยดีสำหรับเฟอร์ก็ตามแต่นะแต่ก็แบบนะ กี่ปีแล้วเนี่ยปีสองปีแล้วปะ ที่เราไม่ได้เล่นด่านเนี้ย มันนานแล้วนะทุกคนใช่ไหม คิดว่าไม่เห็นนะเพื่อน แขนมันยาวซะเหลือเกิน บ้านพี่กับบ้านกับจานเจบ้านใครอยู่ใกล้เซเว่นกว่า กูว่าบ้านกู เดาล้วนๆ อืม มึงจะอยากรู้ไปทำไมวะ ไอ้นี่ส่วนไม่ช่วยเลยใครวะ กล้าดีนะมึง ไอ้เวน ซ้ำเลยล่ะการอ้าวมันอยู่ข้างบนโอ้โห เอาไงดีวะ ไม่ซ้ำก็ได้ วิ่งยาว วนยากใช่ไหมตรงนี้มันวนยากใช่ไหมเพื่อนเข้าใจเข้าใจเข้าใจ เออมันหลายปีมากแล้วที่ไม่ได้เล่นด่านเนี้ยคิดถึงมาก เดโมกลับมาครั้งนี้มีเวลาจำกัดไหมหรอไม่แน่ใจเลยว่ะ ซ้ำเลยแค่นั้น ผมว่าเนี่ยน่าจะปั่นอยู่ตรงนู้นครับ ตรงนู้นอะ เรามุดไป มันไม่หิว จริงด้วย เราก็ทืบเครื่องก่อน ด่านเหมือนเดิมเป๊ะเลยนะทุกคนไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลยอะเป๊ะเลยทุกอย่างแบบรอบมงรอบไม้คือผมจำได้นะแม่งเหมือนเดิมแบบทุกอย่างเลยอะเนี่ยห้องโง่ๆเนี่ยก็จะมีตลอดครับ บูนลบรอย โอ้บูนถ้าเกิดชั้นถ้าเกิดตรงนี้มันบูนอยู่ชั้นสามนี่บูนก๊อตเลยนะเนี่ย ด่านเดโมกลับมาแล้วโว้ย แล้วกูจะดีใจเฮียอะไรเนี่ย กูมุดกลับเลยแค่นั้นโหนานจังวะ <laughs> บล็อกไม่ดีเหรอจ๊ะ เฮ้ย <laughs> อุ้มเลยไม่สนใจลูกใครแค่นั้นจำไว้น้อง อ๋อเออแต่ด่านนี้มันไม่ดีอย่างหนึ่งถ้าเล่น killer มันคุมประตูไม่ได้ครับประตูมันอยู่ตรงข้ามกันอะเหมือนอารมณ์แบบบันบับทุยบำบัดอะไรพวกนั้นอะ รู้สึกไม้มันเยอะใช่ไหมด่านนี้เหรอ ด่านนี้ไม้เยอะไหมก็ ก็ กลางๆไม่ถึงกับเยอะมากหรือแต่ไม้มันรอบโง่ๆเยอะอะดิ ไม้มันรอบไม่ค่อยดีเยอะครับอย่างรอบพวกนี้มันก็โดนเก็บบัตรลัดตีได้ นี่อ่ะรู้จักป่ะทีซิตี้สเต็ปหมุนตัวสเต็ปลูกข่างเบเบดมังกรฟ้า เต่าขนอง รู้จักไหมเพื่อน โดดลงมา เร็วๆทางที่ที่ไปช่วยมึงเพื่อนมึงเร็วที่สุดคือโดดลงมา ไอ้เวนไม่ยอมโดดลงมา <laughs> ไม่โดดลงมากูว่าซ้ำเลยซ้ำเลย แสดงว่าคนที่ปั่นเครื่องข้างบนเสร็จคือนิโคลัสเคสนิโคลัสเคส เนี่ยด่านมันก็เหมือนเดิมครับ
ทำไมผมเข้าเกมไม่ได้เซ็ง
เฮ้บ อ่ายังไงดีจังหวะนี้เฮ้บเฮ้บเฮ้บ ไอ้ เฮ้ย เฮ้ยมันกดเข็มไปเหรอ เฮ้ย โปรจีขอบคุณเน็ตหนึ่งร้อยครับทำไมผมเข้าเกมไม่ได้เซ็งใช่เหรอ ลองซ่อมไฟเกมยังครับเออเมื่อกี้โปรเจกต์โดน donate มาห้าสิบด้วยไม่ได้เล่นเซอร์นะ จันเจตี้เต็มพอดี มันคือศาลพระภูมิใช่ไหมพี่เมื่อกี้ยืนง้างมือรอมันคือตอนนั้นเป็นทางโดดลงมาเป็นรูโดดลงมาจากข้างบนเว้ยแต่คือมันไม่ยอมโดด ต่างคนต่างดูเชิง ด่าน demo กลับมาได้ไงกลับมาแล้วกลับมาแล้ว น่าจะเตรียมเวกหน้าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ อาจจะเตรียมรอเวกหน้ามาเพราะว่ามีข่าวว่าเวกหน้าจะมาอยู่นะครับ คิดถึงมากเลยอะด่านนี้ ด่านนี้ killer มันจะแบบเวลาไล่รอบวนไม้มันจะง่ายหน่อยเพราะว่า รอบไม้มันไม่ค่อยดีครับด่านเนี้ยมันจะมีไม่กี่รอบที่ดีอะเออ มันเก็บบัตรลัดตีง่ายด้วยด่านเนี้ย เฮ้ยเอาเฮ้ยเอาให้ดีมึง ให้ดี มึงให้ดี เวกหน้าโมลีจะซ้ำซาตาโกะไหมหรอไม่แน่ใจครับ อันนี้มันเป็นแค่ข่าวเฉยๆครับ แล้วก็มันมีแบบว่าด่านหลุดมาเป็นด่านเอ่อ เป็นด่านตัว ด่านของเนี่ยด่านห้องทดลองแต่เป็นด่านที่มันมี Rainbow Room มี Eleven Room อ่ะ เออนะครับมันมีโอกาสที่จะกลับมาไอ้มันมีโอกาสที่จะมี ตัวเพิ่มมาอยู่แหละอาจจะเป็นเวกหน้าหรือตัวไหนก็ ต้องลองดูกันอีกทีนึงครับว่ายังไงแต่ว่าตอนนี้ก็ด่านนี้กลับมาแล้วแสดงว่ามันก็ มีโอกาสเพิ่มขึ้นมาเออ มีโอกาสเพิ่มขึ้นมาครับมีโอกาสเพิ่มขึ้นมา ไม่มากก็น้อยแหละมึงเอ้ย แต่ด่านนี้เซอร์ไม่ค่อยชอบกันเยอะนะเพราะว่าด่านมันแบบไม่ค่อย ด่านมันแบบอิงฝั่ง killer ซะเยอะหน่อยนึงอ่ะ เออ แล้วผมจะหานี่ยังไงวะ เพื่อนออกมาซะดีๆ อย่ายื้อให้เหนื่อยใจเข้าใจไหม โอ้โหไม่มีทางที่จะ เจออะผมบอกเลย ด่านกำแพงเต็มแมปขนาดนี้อะ แขวนแล้วกัน ขี้เกียจหาละ หาไปก็น่าจะไม่เจอครับ เวกหน้ามาจริงน่าจะโกงเหรอไอ้ที่มันอาจจะเป็นตัวเดินดินโง่ๆก็ได้ เวกหน้ามันอาจจะเป็นแค่ตัวเดินดินโง่ๆก็ได้เอ้ยห้องนี้มันยังเข้าไปได้อยู่วะต้องลองเล่น Nurse ดูนะตรงนี้เป็นห้องแบบถ้าเกิดใต้ดินไม่ได้อยู่ตรงนี้มันจะเป็นห้องแบบว่า ห้อง Easter egg อืม เฮ้ย ทำไมผมได้ยินเสียงนก เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยมันเข้าตู้เหรอเฮ้ยเดี๋ยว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  ฮะเดี๋ยวนะ เอ้าเมื่อกี้มันตู้ไหนวะ อ้าวไปนู่นแล้วไอ้เหี้ย แล้วทำไมเมื่อกี้มีเสียงนกด้วยวะ จินตนาการแบบโง่ยกไม้ซุ่มทุ่มใส่เซอ <laughs> ก็เนี่ยด่านใหม่เอ้ยไม่ใช่ด่านใหม่ ด่านใหม่สำหรับคนที่ไม่เคยเล่นแล้วกัน เออนะครับ ด่าน demo นะกลับมาแล้ว แล้วกูเล่น demo พอดีด้วย แล้วนี่โดดใส่กูงั้นเหรอ เวียดนามได้เลยเพื่อน